คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงนะคะทางคุณซันวงศธรแล้วกันค่ะช่วงนี้นะคะเดินสายทำงานร่วมกันกับทางแม่แพรวบ่อยมากๆค่ะจนกลายเป็นคู่จิ้นข้ามปีไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทางคุณซันนะคะแล้วก็แม่แพรวเนี่ยถือว่าทำงานร่วมกันเนี่ยแทบทุกวันเลยก็ว่าได้เนาะแล้วก็อะไรกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะคือทำร่วมกันบ่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่อง อ่าครอบครัวเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะคะทางคุณซันเองก็น่าจะได้เห็นนะคะว่าแม่แพรวเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงนะคะลูกสองเนาะก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมขาซึ่งแม่แพรวเนี่ยมีความรับผิดชอบที่ดีมากๆค่ะแล้วก็ทางคุณซันเนี่ยค่ะได้เอ่ยถึงทางแม่แพรวด้วยนะคะว่า นี่แหละค่ะคำว่าแม่ถึงมีเวลาไม่นานขอแค่มาเจอคนที่รักสุดหัวใจของเขา อ่า นี่นะคะคุณผู้ชมขาทางแม่แพรวเนี่ยค่ะมีเวลาว่างแค่ไหนนะคะถือว่ามาพบลูกๆได้เนี่ยก็ถือว่าดีใจที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชมขาไม่ว่าจะว่างตอนไหนนะคะก็ได้มีเวลามาหาลูกๆเนี่ยดีที่สุดแล้วค่ะทางคุณซันเองนะคะก็ได้พูดอีกค่ะบอกว่ารักไม่ใช่คอนเทนต์คือหัวใจล้วนๆคนใกล้ชิดใกล้ตัวจะรับรู้ได้กับตัวของนางเอกและสำคัญเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณครูบาอาจารย์หนึ่งวันหนึ่งร้อยความรู้สึก ผมไม่ได้อวยแต่อยากให้คนที่มานั่งวิจารณ์เขาได้เห็นมุมแบบนี้บ้างไม่ใช่เอาแต่วิจารณ์และให้คนอื่นเสียความรู้สึกเอาภาพมาฝากแฟนคลับและเชื่อใจแฟนคลับทุกคนรับรู้และเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงคนนี้มาตลอดซันขอเป็นกำลังใจให้ครับอืมสิ่งที่ผมโพสต์คุณจะมองยังไงไม่รู้แต่ช่วงที่เขาเจอครอบครัวผมให้เกียรติและมองห่างๆอย่างเหมือนเห็นตัวเองกลับบ้านเจอครอบครัวยังไงวันนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองด้วยนะครับนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อประมาณหนึ่งวันที่ผ่านมาเนาะก็ได้โพสต์นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็พร้อมอัปเดตรูปภาพนะคะของแม่แพรวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นภาพที่แม่แพรวนะคะได้เข้าไปหาลูกๆทั้งสองคนเนาะก็คือน้องนาริตะหรือก็น้องโตเกียวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพที่เข้าไปหาลูกๆพร้อมโอบกอดลูกๆทั้งสองคนนะคะคุณผู้ชมเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็น่าชื่นชมมากๆเพราะหลายคนเนี่ยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้เห็นเนาะแล้วแม่แพรวเนี่ยค่ะก็มีโอกาสแวะเวียนไปหาอาจารย์นะคะคุณผู้ชมค่ะที่แกก็เหมือนว่าจะอายุเยอะมากๆแล้วนะคะแต่ว่าไม่ลืมบุญคุณไม่ลืมพระคุณคุณบาอาจารย์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้แวะเวียนเข้าไปเยี่ยมอาจารย์ด้วยเนาะซึ่งทำให้แฟนคลับหลายคนเนี่ยได้เห็นในอีกมุมมองหนึ่งของแม่แพรวนะคะคุณผู้ชมค่ะบางคนอาจจะคิดวิพากษ์วิจารณ์นู่นนั่นนี่นะคะแต่อาจจะไม่ได้เห็นมุมมองนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เข้าใจเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ถือว่าทางพระเอกซันเนี่ยค่ะเข้าใจทางแม่แพรวพราวด้วยนะคะคุณผู้ชมขาถึงแม่แพรวพราวจะมีลูกสองก็จริงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณแม่แพรวพราวเนี่ยเขาก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็แบ่งเวลาให้ลูกๆอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าจะว่างตอนไหนก็ตามแต่ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็คือแวะเวียนไปหาลูกๆนะคะให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกๆทำหน้าที่ของตัวเองดีมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องขอชื่นชมเลยนะคะถือว่าเป็นผู้หญิงแกร่งอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีทางแม่แพรวเองก็ได้ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของทางคุณซันด้วยนะคะบอกว่าขอบคุณนะพระเอกอ่านี่นะคะคุณผู้ชมค่ะหลายคนก็อาจจะได้เห็นในอีกมุมมองหนึ่งของแม่แพรวแล้วเนาะ นี่ทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันรัวเลยนะคะหลังจากที่ทางคุณซันนะคะได้โพสต์รูปภาพแม่แพรวลงแบบนี้พร้อมแคปชั่นแบบร่ายยาวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะบางคนก็บอกว่าชอบน้องซันเป็นลูกผู้ชายนี่แหละพ่อเทพบุตรรูปหล่อเทวดาส่งคนดีมาให้แพรวพราวแล้วอายุน้อยไม่สำคัญสามารถเดินเคียงข้างคู่กันไปได้ตลอดรักแพรวพราวแล้วก็น้องซัน นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็ทำงานร่วมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าพูดไปเรื่องอื่นเนี่ยทางแม่แพรวเองยังไม่ได้พูดอะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ให้กำลังใจกันต่อไปก็แล้วกันค่ะ ส่วนบางคนก็บอกว่ารักแล้วก็เชื่อมั่นในผู้ รักแล้วก็เชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้มาตลอดไม่เคยผิดหวังที่ทำให้รักผู้หญิงคนนี้ขอบคุณพระเอกที่คอยปกป้องอยู่เคียงข้าง ส่วนมากแฟนคลับก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะแล้วก็ชื่นชมทางพระเอกซันเนาะที่เข้าใจทางแม่แพรวนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เข้ามาอยู่เคียงข้างแล้วก็คอยให้กำลังใจทางแม่แพรวด้วยนั่นเองค่ะนี่ค่ะมาดูโพสต์ของทางคุณแม่ประภาวกันบ้างนะคะที่วันนั้นแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมนะคะทั้งลูกๆเนาะแล้วก็ ทางอาจารย์ของแม่แพรวเองนะคะคุณผู้ชมค่ะแม่แพรวเองเนี่ยค่ะวันนั้นที่เข้าไปหาลูกๆก็บอกว่ามาเติมพลังรักที่สุดสองเต้าของแม่นี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะแวะเวียนมาเติมพลังกำลังใจนะคะจากลูกๆทั้งสองคนนั่นเองค่ะแล้วก็ถือโอกาสนะคะแวะเวียนนะคะไปเยี่ยมทางอาจารย์ของทางแม่แพรวด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือแม่แพรวเนี่ยค่ะบอกว่าวันนี้แพรวได้กลับมาเข้าบ้านมาเยี่ยมอาจารย์ค่ะเซาไว้ไว้เด้ออีพออาจารย์สมุนไพรมือนี่อีพอเพิ่นคุยกับแพรวว่าอยากให้แพรวช่วยอะไรสักอย่างอยากให้แพรวเอาหมอลำมาลงที่วัดคำเตยให้ได้ไหมพ่ออยากทำบุญกับลูกศิษย์ด้วยหนูตอบด้วยความเต็มใจเลยค่ะหนูยินดีมากๆรอเลยนะคะชาวบ้านคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรวงหมอลำแพรวพราวเต็มวงรอคอนรอ confirm อีกทีว่าวันไหนนี่นะคะคุณผู้ชมขาได้ดูกันแน่นอนนะคะที่ อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขา อยู่บ้านคำเตยเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่แบบอยู่ไกลๆนะคะรอได้เลยเนาะรอยืนยันสถานอ่ารอยืนยันวันเวลาก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าได้ชมกันแน่นอนนะคะแม่แพรวเนี่ยเป็นคนที่น่ารักจริงๆไม่เคยลืมบุญคุณบาไม่เคยลืมบุญคุณคุณบาอาจารย์เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้แม่แพรวด้วยเนาะช่วงนี้ก็เดินสายทำงานหนักหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะยิ่งใกล้จะสิ้นปีนะคะเทศกาลนู่นนั่นนี่งานก็เข้ามาเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้ทางแม่แพรวนะคะ บรรยากาศคอนเสิร์ตของแม่แพรวเมื่อคืนนี้ก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมขารับงานเชิญคู่ในผับครั้งแรกของแม่แพรวแล้วก็ทางน้องซันวสันพี่น้องขาอันนี้เป็นโพสต์ของแม่แพรวเนาะร่วมกันกับสองเทพบุตรแล้วก็พระเอกลิเกขอบคุณบอสเอบอสบอยและเสี่ยแปงขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกท่านที่มาให้กำลังใจนี่นะคะคุณผู้ชมขา ก็คือมีทางพระเอกสองเทพบุตรด้วยนะคะแล้วก็ทางพระเอกซันวงศธรนั่นเองค่ะเป็นงานรับเชิญงานคู่ครั้งแรกในผับเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่แฟนคลับมาให้กำลังใจอย่างเหนียวแน่นค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพบรรยากาศที่คืออบอุ่นมากๆเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทางแม่แพรวด้วยละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะฝากติดตามผลงานค่ะสำหรับเอิญฮักสาวฟังโขงนะคะของน้องเพลงพิมรดาแล้วก็น้องฮาร์ทพีรพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมขารับชมรับฟังได้แล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะเอิญฮักสาวฟังโขงนะคะพี่น้องค่ะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันค่ะซึ่งวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะพี่น้องคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ